Dr. Wellbeing Podcast Being Smart and Empowering Your Life เป็นอยู่ดีกับแม่หมอบี Wellbeing สวัสดีค่ะ Dr. Wellbeing นะคะ Smart Woman Empowering นะคะ ก็วันนี้นะแม่หมอบีนะคะ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ valentine ค่ะ จริงๆแล้ว valentine คนมักจะนึกถึงการให้ผู้อื่นหรือความรักที่มีต่อผู้อื่นนะคะ แต่หมอบีอยากจะให้ทุกคน ได้คิดถึงด้วยว่าก่อนที่เราจะรักใครอ่ะเรารักตัวเองแล้วหรือยังนะคะ คอนเทนต์วันนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ valentine ก็จริง แต่เป็นเรื่อง self love นะคะ การที่เราดูแลตัวเองให้ความรักกับร่างกายจิตใจหรือว่าจิตวิญญาณ spirit ของเรานั่นเองนะคะ หลายคนโอ้โหดูแล้วก็คิดว่ามันจะเวอร์เกินไปไหมหรือว่ามันจะต้องขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆแล้วสำคัญมากเพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เรารู้จักตัวเอง รู้จัก ทุกๆด้านของตัวเองไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเราเนี่ยค่ะ หรือว่าภายในจิตใจอารมณ์ของเรา การมีสติกับตัวความเชื่อหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นเรื่อง spiritual เนี่ย สำคัญมาก เราต้องรู้จักที่จะดูแล ทุกๆด้านของเรานะคะ เพราะมันทำให้เกิดความสุขและความสงบในชีวิตที่แท้จริงนะคะ หมอพูดอย่างนี้คนก็จะเข้าใจยากนะคะ หมอบีจะให้พูดแบบเป็นง่ายๆ หรือเป็นเหตุการณ์ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นที่ valentine ที่ผ่านมาเนี่ย หมอบีก็ มี plan ว่าจะไปทำสปานะคะ ซึ่งก็คุยกับเพื่อนไว้แล้วแหละ พวกเราทำงานกันเยอะเนาะแล้วหมอบีเป็นแม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีหน้าที่ที่จะดูแลตัวเล็กของเราด้วยนะคะ เพราะว่ารับผิดชอบเราก็จะสูงมากขึ้น นอกจากเราจะต้องทำงานเราจะต้องมีเวลาที่จะแบ่งปันให้กับลูกน้อยของเราเพื่อพัฒนาการที่ดีแล้วก็เติบโตเป็นคนดีนะคะ ค่ะ อย่างหมอบีเนี่ย valentine ของหมอบีเนี่ยกลับเป็นการดูแลตัวเองมากกว่า ฉันจะมีเวลาที่จะดูแลร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณเรายังไง อย่างการไปสปาเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายๆมากๆนะคะ จริงๆอ่ะถ้ามีเวลาเนี่ยแม่หมอบีอยากจะทำสครับหน้าเองด้วยซ้ำอยากจะปรุงเองอยากจะซื้อวัตถุดิบมาทำเองด้วยซ้ำหรือแม้กระทั่งเนี่ยจะเป็นแบบ ถ้าเราไม่มีเวลาอย่างเงี้ยเราก็จะไปเข้าสปาแล้วก็ เนี่ยค่ะสครับตัว นวดน้ำมันได้หลับสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนี้ทำให้จิตใจเรารู้สึกแบบฟูขึ้นแล้วค่ะรู้สึกว่า ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราได้ ระบายความเครียดเราได้ มีเหมือนแบบเติมพลังชีวิตเติมพลังจิตวิญญาณของเราด้านจิตใจของเราเนี่ยให้มีความรู้สึกที่อยากจะทำงานในวันต่อๆไปข้างหน้าหรือหาจิตหรือว่าหา inspiration หรือว่ามันช่วยทำให้เราอะเกิดไอเดียหรือว่า creative ได้มากขึ้นนะคะทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วจะเห็นว่าคนเราจะต้องรักตัวเองก่อนนะคะ จะต้องดูแลตัวเองให้ดีระดับหนึ่งก่อน ถึงจะไปดูแลช่วยเหลือผู้อื่นได้ดีนะคะ ถ้าเรายังขาดเนี่ยเรายังไม่เต็มเนี่ย เราจะไปมีเวลาดูแลคนอื่นให้ดีได้ยังไง อย่างคนในครอบครัวอย่างของเรา หรือลูกน้อยของเราเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราเครียดเราไม่มีพลัง เราก็ดูแลเขาได้ไม่เต็มที่หรอกค่ะนะคะ แทนที่เราจะ ขอเวลาสักนิดนึงที่จะมาดูแลตัวเอง แล้วเราเติมพลังชาร์จเต็ม 100% เนี่ย รับรองว่าเราดูแลทุกคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวได้อย่างดีเยี่ยมและสุดกำลังแน่นอนนะคะ อันนี้คือเป็นอะไรง่ายๆเลยที่หมอบีอยากจะแชร์ทริคนิดนึงหรือเคล็ดลับนิดนึงนะในวาเลนไทน์ให้กลับมาดูแลตัวเอง มี self-care self-love ยอมรับตัวเองในสิ่งที่เป็นตอนนี้ มีสติอยู่กับตัว รับรองว่าเราสามารถที่จะแผ่ความรัก หรือว่าการให้ผู้อื่นได้อย่างดีเยี่ยมต่อไปแน่นอนนะคะ ค่ะ ก็ยังไงอย่าลืมติดตามนะคะ คลิปวิดีโอความรู้ต่างๆ หรือแม้กระทั่งไลฟ์สไตล์ของแม่หมอบีเนี่ย ผ่านทาง Dr. Wellbeing แม่หมอบีเป็นอยู่ดีได้เลยนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ Dr. Wellbeing Podcast Being Smart and Empowering Your Life เป็นอยู่ดีกับแม่หมอบี Wellbeing